ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน ย่าย่าจะพาทุกคนมารู้จักต้นจันผาที่บ้านนะคะ ไปดูกันค่ะ ต้นจันผาเดิมๆก็จะอยู่แถบป่าเขานะคะ ระยะหลังๆจันผาถูกนำมาปลูกประดับบ้านเรือนและอาคารต่างๆค่ะ จันผาจะมีลำต้นที่มีความแข็งแรงมาก มีการแตกใบตรงบริเวณยอด ใบมีสีเขียวเข้ม ต้นจันผาอยู่ได้ทุกสภาพดินค่ะ การให้น้ำให้น้ำปานกลางนะคะ อย่าพยายามให้มากจนน้ำไปแช่ขังที่โคนต้นนะคะ เพราะจะทำให้ต้นหรือลำต้นนี้เน่าได้ค่ะ การให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 หรือปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ สองสาม เดือนต่อหนึ่งครั้งค่ะ หรือไม่ให้เลยจันผาก็อยู่ได้ค่ะ ต้นจันผาที่บ้านจะมีต้นใหญ่ใส่กระถางอยู่นะคะ หนึ่งต้น แล้วจะมีต้นเล็กๆ เจ็ดแปดต้นค่ะ ต้นเล็กๆอายุประมาณหนึ่งปีนะคะ ปลูกจากการเพาะเมล็ดค่ะ จันผาจะออกดอกบริเวณตามซอกใบ หรือบริเวณปลายยอด โดยดอกจะโค้งห้อยลงมาที่พื้น โดยแต่ละช่อดอกจะมีดอกสีครีมหรือสีเขียวอมสีเหลือง ดอกจันผาจะมีกลิ่นหอม ออกดอกในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม จันผาออกผลเป็นช่อ พวงโต ผลจะมีลักษณะกลม อยู่รวมกันเป็นพวง เมื่อเป็นดอกประมาณสองเดือนก็จะกลายเป็นผล เมื่อผลแก่ก็จะมีเมล็ดแตกออกมา ในหนึ่งผลจะมีหนึ่งเมล็ด เราเก็บเมล็ดนี้แหละค่ะ เอามาทำพันธุ์ปลูกต้นอ่อนของจันผา ลักษณะใบของจันผาเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับกันแบบถี่ๆ ที่บริเวณปลายกิ่งหรือปลายลำต้น ใบรูปร่างยาวรี ใบที่เกิดขึ้นใหม่ที่ปลายยอดนะคะจะชี้ขึ้น ส่วนใบเก่าๆที่อยู่ด้านล่างก็จะโค้งลงมาคลุมลำต้น เราต้องหมั่นดึงใบที่คลุมลำต้นออกบ้าง เพื่อให้ต้นจันผามีลักษณะลำต้นโปร่ง เมื่อเราดึงใบออกแล้วนะคะ ก็จะมองเห็นลำต้นของจันผาอย่างชัดเจน แต่ถ้าเราไม่ดึงใบเลยนะคะ ใบก็จะคลุมลำต้นเรื่อยๆนะคะ คลุมไปจนหนา เนี่ยย่าย่าดึงใบออกนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นลำต้นนะคะ ลำต้นเป็นสีน้ำตาล เหลือสีน้ำตาลอมเทานะคะ นี่เป็นจันผาในกระถางเล็กค่ะ ปลูกทิ้งไว้นานแล้วค่ะ ประมาณเนี้ยที่มาใส่กระถางนี้ไว้นะคะ ก็ประมาณ เจ็ดแปด เดือนถึงหนึ่งปีนะคะ แล้วก็ทิ้งทิ้งไว้เลย คือเหมือนว่าทิ้งอะค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้สนใจมากมายนักนะคะ รดน้ำให้บ้างอยู่เป็นครั้งคราว เขาเป็นไม้ที่ไม่ต้องดูแลเอาใจใส่มากนักนะคะ เขาก็โตขึ้นมาเรื่อยๆตามธรรมชาติ ทีนี้ตรงนี้บริเวณนี้รกนะคะ วันนี้ยาย่าเห็นว่ามันรกมากแล้ว ก็เลยต้องการที่จะพัฒนาตรงนี้นะคะ จะจัดเป็นสวนหย่อมเล็กๆ อีกสวนหย่อมหนึ่ง ซึ่งอยู่บริเวณหน้าบ้านค่ะ ดึงใบล่างๆ ใบแก่ๆออกบ้างค่ะ นี่รากของจันผานะคะ ทุกๆคน จันผาจะมีรากที่แข็งค่ะ แล้วรากเยอะมาก เขาเป็นไม้ที่อยู่ในป่า รากเขาก็จะยึดลงไปนะคะ เขาหยั่งลึกลงไปตามแนวของโขดหิน หรือดินที่แตกระแหงได้เลยค่ะ แต่นี่เขาอยู่บนพื้นปูนนะคะ รากก็เลยแผ่มาบนพื้นปูนค่ะ จัดเรียงกระถางใหม่นะคะ ให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นค่ะหลังจากที่ปล่อยปละละเลยมานานร่วมปีแล้วค่ะ พอจัดระเบียบใหม่ก็ออกมาแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าสวยกว่าเดิมค่ะ ให้สมกันที่จันผานะคะ นอกจากเป็นไม้ที่ไว้ประดับเพื่อความสวยงามแล้ว ก็เป็นไม้ที่เป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตและครอบครัว คนไทยโบราณ เชื่อว่าการปลูกต้นจันผาไว้ จะมีโชคลาภวาสนา และมีความสุขในชีวิต มาดูสรรพคุณด้านสมุนไพรบ้างนะคะ ทั้งต้นสามารถช่วยแก้อาการปวดศีรษะได้ เฉพาะแก่นไม้และทั้งต้นเป็นยาบำรุงหัวใจ เฉพาะเนื้อไม้แก่นไม้ เป็นยาดับพิษไข้ และสามารถแก้ไข้ได้ทุกชนิด สรรพคุณด้านสมุนไพรของจันผามีอีกมากมายนะคะ จะเห็นว่าเอ่อไม้สมัยก่อนหรือการใช้ชีวิตของคนเราในสมัยก่อนนะคะ ก็ผูกพันกับต้นไม้ ต้นไม้หลายชนิดที่เป็นสมุนไพรนะคะ มาสมัยเราก็จะเลือนหายไปแล้วนะคะ ความรู้และคุณค่าต่างๆ ก็จะหายไปกับคนรุ่นเก่ามากมายทีเดียวค่ะ